สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอการชกของยอดแสนไกลแฟร์เทคกับนักชกชาวสหรัฐอเมริกาคริกลินเซ่ก่อนอื่นเรามาดูนักชกผิวสีคนนี้สิครับว่าเขาเป็นไผสำหรับคริกลินเซ่นะครับเขาเป็นนักต่อสู้4แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นคาราเต้คิกบ็อกซิ่งมวยไทย MMA และเขาก็ได้แชมป์คิกบ็อกซิ่งแชมป์มวยไทยแล้วก็แชมป์คาราเต้มาแล้ว สำหรับมวยไทยเขาเป็นแชมป์โลกมวยไทยถึง2เส้นนะครับสำหรับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่คือเมื่อครั้งที่เขาขึ้นชกกับสมรักคำสิงห์นะครับ เขาเคยเอาชนะอดีตยอดมวยไทยมาแล้วมากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นแข้งมังกรเมธีเจดีพิทักษ์และมาลัยเพชรสศิปภา สำหรับการชกกับสมรักคำสิงห์นะครับเขาก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนสมรักไปแบบที่สมรักยังงงนะครับท่านนะ เพราะว่าสมรักเนี่ยจะชกแบบใช้หลักเหลี่ยมเข้าช่วยนะครับ แต่สำหรับต่างประเทศไม่มีคะแนนนะ ต่อไปนี้ก็มาดูสิครับเมื่อคริกลินเซ่ขึ้นชกกับยอดแสนไกลแฟร์เทค การชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่ลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกา ในรายการ Lion Fight 10 เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2556 ท้าวกาดำ พากย์เป็นภาษาอีสาน
550.
เอาก็ต้องขอกล่าว คำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุก
Lindsay's got to start fast and strong and try to catch Yodsanklai cold.
ท่านวันทอ อู้หู เว้ยพี่น้องเอ้ย
Michael Schiavello, Pat Miletich with you.
ว่าเป็นลูกนิมิตวัดท่าไม้
Yodsanklai the southpaw.
เอายอด แสนไกลเตะ
And already he's working a
ซ้ายเข้าไปเนาะครับเนาะ เอายอดแสนไกลนี่ก็เป็นพวกละ
vicious rear leg round kick. Chike's got a lot of speed on his stuff.
คนทั้ง หนองบัวลำพู
Keep an eye on him.
สำหรับคริกนะครับเนาะก็สหรัฐอเมริกาเด้อ
Catch it early.
บางคนก็ บอกว่ายอดแสน
Chike cannot afford to let Yodsanklai
ไกลไม่ใช่หนองบัวลำพูนะครับ นะ
find his rhythm, find his range.
เขาอยู่ที่อำเภอโนนสังนะ
He sends Yodsanklai with a straight right hand.
อยู่บ้านตาดไฮตำบลโคกม่วงอำเภอโนนสัง
Yodsanklai has
จังหวัดหนองบัว ลำพูเอา
the best of the best. He's beaten the best of the best.
อยู่ โนนสังนะครับบ่ได้อยู่หนองบัวลำพูนั่นเถอะ เอาว่ายังไงยอดแสนไกลขยับ เข้าหาเอาโดนหมัด
Nice angle off of that right hand.
ขวาทิ่ม
That's what he's got to do.
ดังเบาๆ
Good jab from Chike Lindsay, showing the hand speed here.
ว่า คลิกโอ้โห เอาต่อยกับ ใครก็รูปร่างใหญ่นะครับคลิก
Nice check from Yodsanklai.
เอาแต่ว่าเนี่ยเขาน้ำหนักก็ส่ำกันบัดเถอะ
Yodsanklai's legs are huge.
เอายอดแสน ไกลสิเตะกับว่าเตะ
The trunks, the thighs.
เอามาแล่ เอาไปเจอ มวยแก่สมรักวัย
For the body shot off Yodsanklai, off the left hand.
40 นะครับเนาะ อะไรที่นี่ก็มาเจอยอดแสนไกลในวัย 28
Nice snappy jab from Chike Lindsay.
สำหรับคริกนี่ก็30มาแล้ว เกิดก่อนยอดแสนไกล2 ปีเนี่ย เอาหน่อยเห็น ว่าตีไส้เขานะเอิก
The body shot from Yodsanklai. And the round kick.
เมื่อคืนนะเอิกเหลี่ยมม่วงม่วงเป็นตาตีดีนะยอดแสนไกลว่าพ่วนนะอ้าว เอาตีเขาหน้าอกตรงลิ้น ปรีเนาะครับเนาะ
Joplin gets some nice
มันสีดังปอกยุ
punches to Yodsanklai in their fight at Lion Fight 8.
ติ เอาลิ้นเซ่ ตีหัวเข้าไป
And Yod did start slowly. But once Yodsanklai wound up his round kick, it was a different story.
เอาก็มีท่านที่อยู่ ต่างประเทศนะคน
He dismantled Joplin.
ไทยอยู่อเมริกาเขาบอ กว่า
And Chike Lindsay is getting some punches in here.
เขา เรียกชื่อนะครับ
Yeah, his jab is landing, which is hard to do against a lefty.
เขาไม่ได้ เรียกนามสกุล นะ
He's so fast, though.
And he feints it so well.
เพราะว่าถ้าไปเรียกพ่อก็
You see Yodsanklai moving that right hand,
ลินเซ่ เรียกลูก ก็ลินเซ่นะจักว่าเอิ้นผู้ใด
trying to bury him in the floor.
เอายอดแสนไก่เตะ
There's always been the premier weapon of Chike Lindsay, that beautiful jab of his.
ใส่ไม่ถึง คือบ้าน เฮาแล้ว สิมาเอิ้นจันทโอชา
Nice hook from Chike.
And a great jab sets up that lead hook.
กะจักว่า เอิ้นประยุทธ์หรือเอิ้นปรีชานะ <laughs> จันทโอชาเนาะครับ เนาะ
I don't know if Yod was quite expecting that Chike's hands would be this fast and this accurate this early on.
เอิ้นซื้อไปโลด เห็นว่าถีบขวาแล้วยอดแสนไก่เด้งออก มาเอาฟันศอกเอาดิฟันศอกได้นะครับ
It's a solid start from the American.
กติกามวยไทยเต็มร้อย เอา สำลั่นลูกกระตาอยู่ดอก
Getting a little overextended there.
มีแนว
Got to be careful doing
หลายแรงเทียนเบิ่ง
Nice jab again.
เอายกแรกทั้งคู่ก็ยังไม่ออก อาวุธกัน
It's definitely Chike Lindsay's round.
ปาน ใดนะครับเนาะเนี่ย เตะซ้ายไม่
Yod winds up the round kick, but Chike was nowhere in range.
ถึง ยอดแสน ไกล
Inside leg kick from Yod.
เอาก็ กางเกงแดงเหมือน
He went to throw it high and he pulled it and went low with it.
กันนะ
That was interesting how he did that.
กางเกง สีแดงเหมือนกันแต่ยอด แสนไกลนี่จะ
Put the brakes on and changed direction.
มีหัวส่งสีดำวันเถาะ เอาคำว่าวันเถาะนี่ก็แปลว่าว่างั้นเถอะ เห็นว่าตีนยันยอดแสนไกลนั่นแหละ
15 seconds remain in the first round.
คลิก เอายอดแสนไกล ตีนยันขึ้น
Teep kick and a flicking left there from Yodsanklai.
เอารอจังหวะใส่จังๆนะครับนะ อันนี้ศอกก็ไม่แพ้ใครนะครับยอดแสนไกล
Watch the elbows of Yod in the clinch.
เนี่ยจับตาดูให้ดี เนี่ยทัดมาลา ใส่เข้ม 12พี่น้อง
From that elbow trying to
หลับมาแล้วเอาเมดยกแรกนะครับ
shave the nose off. Very good start from Chike Lindsay.
เอาหลังจากที่ เมดยกแรกแล้วเอาก็ต่อไปก็ขึ้นมายกสองเลยเนาะครับ
Yes, sir.
Lindsay, no doubt about it, 10-9 in the first round.
เนาะเอา ยกแรก เราแพ้เห็นไหม คะแนนเขาได้
Man from
10 เราได้9
the Georgia.
From the obvious body language
โอ้ยสีมาเล่นเซิง
of Yodsanklai's corner, he didn't have to understand.
เล่นลีลาอยู่ว่าได้ดิเขา
He was telling him to circle him the other way into your power.
ให้คะแนนตั้งแต่ ยกแรกดิ บ่แม่นบ้านเฮาให้แต่ยก4กับยกต้นยก5ทน ตัว
Yod winds up.
เอายอดแสนไก่จ้วงมัด ไส้ไม่ถือ
Already a little more snap about Yodsanklai here at the start of the second.
เอาคลิกเตะหัวโอ้โห
Couple of
เตะแรงจัง
against the round kick from Lindsay.
ยอดแสนไก่เตะไส้คือกัน
Yod wants to break those ribs.
เอาแต่ดูเหมือนเขารูปร่างใหญ่นะครับเนาะ
And he does a lot is smash opponents' forearms
คือมันได้แสงมันก็เลยออก รัศมีซื่อๆเอาเตะไส้ขึ้นโอ้โห
Can't raise them anymore. Get the jaw, then come over the top.
พี่น้องเอ้ย
That body kick got in.
แข้งหนักจังเลย ระหว่างมวยซ้ายกับมวยขวานะครับ เอาจ้วงด้วย
Double jab, right hand.
หมัดขวาไปข้างหนึ่งลินเซ่
Chike Lindsay.
ต่อยขวาไม่โดน
Chike doing a good job of turning him after his punches.
ยอดแสนไก่ ตีไส้บ่ถือคือกัน
There's a nice 1-2 from Yodsanklai.
เอาต่อยเขาลำตัวโอ้โห
Circles off, but he's got the wrong way.
เอาหุ่นแบบนี้ไปต่อย สากลนี่โอ้โห
He's drifting into the left side of Yod. He wants to be going into Yod's right side.
หมัดหนักเนาะ ครับเนาะ เอานั่นเห็นว่ากรรมการแลนวิลืมซ่อมกรรมการ เว้ย
Yodsanklai becomes deadly when you get stuck on those ropes with him.
เอา กรรมการยังมาคือ ต้นหอมยางได้แท้
Not get hung up there.
There's a cut over the eye of Yodsanklai, over the left eye.
น่าเป็นเสริมเอาเห็นบ่ยอดแสนไก่
It's in a bad, bad place.
พยายามแท่งเขา
If Lindsay could open that cut up,
เอาคลิกว่ายังไงคลิก
he has a real opportunity going here.
นะรอจังหวะ สวนนะกำปั้น
He can open it up with a jab, Pat.
ขวานะเอาโดนเตะไส้ของหน้าท้อง
It's in a bad place, but if it does open, they'll stop this fight later on.
ยอดแสนไก่ว่า จังไรต่อย เขาลำตัวเอาต่อยซ้าย
And it's perfectly placed with the jab.
เอาก็มีสวนเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ โดนนะ
Yodsanklai wants him on the ropes. Lindsay's got to stay off of it.
เอาเนี่ ยแท่งเขาแล้วเนี่ยเอาเนี่ย
Nice knee from Yod.
ลองเบิ่งที่
Short, powerful fighter.
ขุนเข่า เหมือนกันนะครับนะ
Tremendously strong Yodsanklai.
ไอ้หนูคอมพิวเตอร์น่ะ คลิกต่อยหัว
Oh, Lindsay goes after that damaged eye with the right hand.
เข้าไป อุ้ยเบิ่งสันนะพี่น้องเอ้ย เปเล็บเสบ
Feinted, Lindsay threw,
เอานี่ ยอดแสนไก่ต่อยคร่อมไปนะ
tried to counter that wasn't
ครับเนาะ
Yod handled his.
เตะหัวเขาบักแอว เอาจ้วงซ้ายเอาเตะขวากับบักแอว เอาลินเซ่เอากัดฟันแลกแล้วยกสองเอายอดแสนไกลเริ่มเดินเร็วนะครับ
He wants that left leg
เอานั่นไหม
Goes to the body shot off
มันเป็นอ้อห่อจังในวงกะโหลก
Nice knee.
กะโหลกศีรษะนะครับเอาว่าจังไดกอดแล้วเอาฟันศอกวะนั่นอ้าวโดนศอกแล้วนะครับนะดังป๊อกเลยเมื่อกี้สำหรับคริกว่า เอาเห็นว่ายอดแสนไกลตีเขา คนตีกันพะนะกรรมการว่า เอาลองเบิ่งแหลกเขาเอาถ้าแหลกเขาเนี่ย ถ้าเผลอด้านบนเมื่อไรนี่ก็พูดแล้วทัดมาลาสอยขึ้นไปล่ะยอดแสนไก่ เอาเตะซ้ายโอ้โหพี่น้องเอ้ยเตะหนักนะครับนี่เอาต่อยลำตัวอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับยอดแสนไกลนี่เนี่ยข้างวงในก็มีเข่าเนี่ย เอา เข่าก็ไม่แพ้นะครับยอดแสนไกลเห็นไหมตีเข้าหน้าท้องเหมือนตัวเอาจ้วงด้วยมัดซ้าย เอาคลิกเอาคลิกโดนอีกแล้วโอ้โห
There was nothing funny about it.
เอา เตะหนักเนาะนั่นเห็นว่าตีเข้าอีกแล้ว
End of the round.
เฮ้ยเอียง หมดยกที่สอง เอาหมดยกที่สองก็มาดูคะแนนสิครับเอา หมดยกที่สองเราได้10เขาได้9นะครับเนาะ เอาแสดงว่าเสมอกันนะเพราะยกแรกเขาได้
Three rounds straight
มันอีหยังอะเหลี่ยมมงมงอยู่ข้างล่างอีกสองคน <laughs> เอายอดแสนไก่เตะซ้ายโอ้โหได้แข้งซ้ายเนียนๆเนี่ยคะแนนตีตื้นขึ้นมาเป็นเสมอครับสองยกเนี่ย เอา นั่นนะ เอาถ้าเผลอเนี่ยโอ้โหต้องกันให้ดีนะครับศอกยอดแสนไกลนี่
Single hand.
เอาคลิกสลัดศอกบ่ เนี่ย
Now he snakes
เอาแลกเข้าไปแลกเข้ามาเนี่ยก็สอยขึ้นบนนั่นแหละ
control here. Maybe work the elbow off the right arm.
Wait. เหลี่ยมมงมงยัน ได้เลียดอยู่หั่นน่ะบ่ เห็นบ่ศอกอ้าวอ้าวเริ่มแล้วนะครับนะเอาตีเขาแล้ว
Knees from both
ซิดศอกนะ เนี่ย เอานั่นนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยกรูดว่ามันแตกแล้วทีพี่น้อง เฮ้ยเอาต่อยเขาลำตัวเอาเอายกสามก็เริ่มเอาเริ่มเร็วเดินเร็วเอานั่นเห็นบ่แดงจึงครึ่ง โอ้ย อยากให้คนเลดอุหลมมาเบิ่งเด้เดียดไหม เดียด เอาว่าตั้งแต่แล้วได้เลียดแล้วนะครับเนาะคริกรินเซ่
Time in this fight. Uppercut elbow from Yod.
Walked right
เอาแต่เป็นคนขาวนี่ตั้งที่เบิ่งชัดเจนเนาะครับเลือด
To see
แต่ว่าเป็นคนแลนี่เบิ่งบ่ค่อยเห็นนะเอาประกบอีกแล้ว
from Yodsanklai.
เอาถ้าประกบนี่ก็เสร็จมวยไทยสิครับนะ
He's moved up
ทั้งเข่าทั้งศอกนั่นแหละคริกก็ไม่มีโอกาสใช้หมัดที่ตัวเองถนัดนะครับเอายอดแสนไก่แท่งเข้าซ้ายเอาเนี่ย เอาทั้งศอกทั้งเข่าสลับกันไปเห็นตัว ลองเบิ้งนั่นเอา
Knees.
อ่ะยักยักยักออกมา พวนนะเห็นบ่กรรมการซ่องเบิ่งแผล เอาเตะซ้ายเอาเริ่มหน้าเสียแล้วนะครับนะคริกว่ายังไงเดี๋ยว
He has failed to put the jab
รอดไม่รอด
in the third.
เอาส่วนมากจะเป็นการประกบตีเข่านะครับ แล้วก็ศอกซิดขึ้นไป โอ้โห ดังโป้งล่างบัน เอา ก็พยายามจะต่อยหมัดนะครับคริกเนี่ยเอาแต่ยอดแสนไกรเข้าถึงตัวแล้วนั่น
He does not want
เห็นบ่นั่นนะ
the ropes.
เอาเตะขวาได้เทียนึงเอาเตะขวาคืน เอายอดแสนไกรเตะเข้าดูสวง เอาว่าจังไดเอากรรมการอาอยากออกมาแส
Nothing wrong with that. The
อุ้ยกรรมการเอานั่นเห็นบ่ศอกอีกแล้ว เออได้ขาของเหลี่ยมครับเนาะยอดแสนไกรเห็นโอ้โห เอาตาตูบแล้วครับ ตาซ้ายนะ ตาซ้ายนี่ก็โดนศอกนะครับเนี่ย เริ่มจะบวมออกมานั่นเห็นบ่อ้าวเทิงเลือดเทิงตาตูบแล้วพี่น้องเอ้ยขาขาขาแน่ตีคอลัมโตนตัว เอามายังไงควิกรินเซเอาคือถึกตีแค่แต่เอาศอกเอาชกแบบมวยไทยเนี่ยก็เดือดร้อนสิครับเห็นบ่ เอาแต่เขาก็เป็นมวยไทยนะครับนะแต่ก็ชกมาหลายอย่าง ทั้งคาราเต้คิกบ็อกซิ่ง MMA อยากถามแม่
You see
หมดยกที่3โอ้โห เอาก็ดูคะแนนสิครับนะ เอาก็น่าจะเป็นของโรเถอะ
Yeah.
หลังจากที่ยกหนึ่งยกสองเสมอกันมา นั่นนะเห็นบ่คะแนน10-8เอายอดแสนไกรได้10นะครับ ยกที่ผ่านมา
Without a knockdown, that was
สำหรับคริกนี่ได้8ยอดแสนไกรเดินเข้าหาตามสไตล์ เอาคริกพยายามต่อยหมัดนะครับ
Exactly. Box with this guy.
เอาเตะซ้ายเข้าหน้าท้องสำหรับยอดแสนไกร เอาคริกเอาคริกว่ายังไงเอาหันมาจ้วงด้วยหมัดแล้วยกนี้ สิมาแลกศอกกับยอดแสนไกรกันไว้กระซ้ำกลมเอาหัวไปส้นกับกระทิ่งนั่นแหละ ล่องเบิงตี เอาเตะซ้ายเข้าหน้าท้องอีกแล้ว เอาคริก อาวุธก็มีแต่หมัดกับเตะนะครับคริกเนาะ นั่น ศอกกับเข่าไม่ค่อยเห็นเห็นว่าตีเขาล่ำโต
Hurt the body.
เอาจ้วงด้วยขวาขึ้นด้วยกัน เอาต่อยเขาลำตัวอีก โอ้โห เอาไม่ใช่เบาๆนะครับ หมัดยอดแสนไกรเนี่ย
Just stalking him
ทังไปแต่ละบาทนี่สะเทียนเลียนลั่นนะ
Off the cup. Thai fighters generally won't complain when they get kneed or kicked in the groin.
เอา
Got
หาจังหวะและโอกาสตีของเหลี่ยมมันนะยอดแสนไกรว่า
Shut now.
เอาเนี่ยโอ้โหถือถีบหน้าเอาโดนเขาถีบหน้า ว่าเป็นเทียเดียวคุ้มเลยสิเฮ้ย หน้าไงเงือบเลยเอาเตะใส่ เอาว่าจะได้คลิกเอาก็ทัดมาลาสวนมาเหมือนกัน
For as bad as he
เอานั่นน่ะปักศอก
doing a good job here.
เห็นศอกปันเห็นลูกระเบิดเลย
Get off the ropes.
เอา ต่อยเขาลำตัว เบาๆยอด
Body shot from Yod.
แสนไกลเอาโดนเข้าสวนขึ้นมา
Chance go up for Yodsanklai.
เอาคริก เอาดูสีหน้าก็เริ่มจะชักไม่ดีแล้วนะครับคริกลินเซ่
Left cross, crossing over.
กรรมการมันยืนสุภาพแต่บุกรรมการ
Blood streaking out of that eye. And there's another cut on the forehead of Chike Lindsay now.
ว่าเป็นหัวหอมยังได้เลย
Yodsanklai has made him bleed.
วะจาลูคง ตีกังพนะเพิ่น
Yeah, Chike's moving backwards, throwing one technique at a time, just trying to
ว่า เอายอดแสนไก่ว่าจังไดขยับ
a little bit.
เข้าหาเช่นเคยแล้ว
That is a lot of blood.
รอจังหวะทำลาย ร่างกายควิก
Uppercut elbow from Chike Lindsay.
นั่นเห็นว่าถุยขึ้นไปแล้วศอกเอา
Yodsanklai has really opened him up in this round.
แล้วก็ ตีสวนมาเหมือนกันนะครับนะ
He's done a number on him.
He's bleeding big time.
เอาแต่มวยไทยนี่กันศอกเป็นนะ
Uppercut, left hook.
แต่ต่างชาติ นี่โอ้โห
Chike Lindsay's blood all over Yodsanklai's gloves here.
ว่า ศอกนี่กันยาก จัง
It is a bloodbath. It is a horror movie.
ตีเขาลำ ตัวโอ้ย อ้าวเริ่มตัวแข็งแล้วนะครับนะ เอาโดนหมัดเมื่อกี้น่ะ
Oh, the big kibosh! He busted him wide open!
นี่เอา ว่าจัง ได
He busted him wide open!
โอ้โห เบียดกระไดดัวได
Lindsay in a whole world of hurt here.
ดวงเนาะ ให้คน เล็ดอุหลมมาคัดเบียดให้
This is just horrible. This is just an absolute dismantling.
ศอกบ่เนี่ย
I don't think anyone would complain if the referee
ตีเข่า แล้วเนี่ยก็ศอกขึ้นบนเนี่ย
now.
It may be the humane thing to do.
โอ้แม่เจ้าของบดกล้าตีเด้อกับยอดแสนไก่
Yodsanklai has just torn Chike Lindsay to shreds.
เนี่ย ระวังตัวยาก
I glance across at one of the judges and she is grimacing in disgust
เอา สลัดออกไปเอาเมดยกที่สี่
at the cuts, the blood leaking
อ้า วยก 3ยก
over the face of Chike Lindsay.
4นี่ก็โดนไปเต็มเต็มนะครับ เนาะเอาได้ยก 1ยกเดียวนะ
You are just seeing a fighter
อันนี้เขาก็มีโชว์คะแนนให้ดู
in Yodsanklai at the very top of his game.
เอามา แลกยกนี้สิครับว่าคะแนนเป็นจังได
Doctor took a very good look at the cut on Chike Lindsay and deemed it's okay to go on here.
เอา ใส่ละ เอายก4เขาไม่บอกนะครับ เนาะ
The referee slapped Chike's corner
เขาจะ บอก 3ยก
to get out, slapped him back.
เอามาแลยกที่5ว่าเป็นยังไง เอายอดแสนไก่ เตะไส้คอดูกสวง
There's the round kick. He's opened up 5 rounds in a row with the same technique, Yod.
เอาก็ต่อยหมัดสวนเหมือน
He's going to the body now.
กันนะครับควิกอุ้ยอ่อนซ่อนกะโหลกศีรษะอันนั้นเห็นว่า ถึกเตะขนาท้องอีกครั้งหนึ่งเอายอดแสนไก่ก็
Nice left to right hand from Chike Lindsay.
โดนเหมือนกันนะครับโดน สวนเข้าหน้าเบาๆเอา
Throws a hook.
เตะไส้โอ้โห
Chike's still in this fight.
Yeah, it's trying to time those right hands and catch him in the liver with the body kick.
กระเด็นไปตาม แข้งนั่นแหละ เอา
I tell you what, Pat,
ว่าจะไงศอกบ่
Yodsanklai dangerously is dropping his right hand and Chike could catch him with the left hook.
เอานี่ เริ่มหันมา เล่นแข้ง แล้ว
Yes.
That's the opening.
เอายก 2 3 4นี่ก็ประกบตีเข่าแล้ว ตีศอกกันแล้ว
And a hurt fighter is a very dangerous fighter, especially a guy that's athletic and powerful.
เอามายกนี้ก็หันมาสาดแข้งแล้วโอ้โหแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย
Yodsanklai cannot afford to get cocky.
เอา ก็เรียกว่าได้ทั้งนอกทั้งในด้วย
Again, just spewing out of the face here of Chike Lindsay.
เอานั่น เห็นว่าเตะใส่ เอาท่านผู้ชม สหรัฐกันนั่ง
Now Yod looks up that right hand
ปากโปโลกปกนั่นแหละ
because he's got a cut on his right cheek.
พวดนะเห็นบ่ โอ้ยไปเตะฮอดทินไหมเนาะได้เงินพร้อม
The Vaseline or the adrenaline pack
นั่นเห็น ไหม
they put in the cut, stuck to the side of his head now.
ศอกบ่ เอายก 5 นี่ก็
Peeled out of the cut, so it's doing no good.
ยังไม่เห็นศอก นะ ครับนะ
Chike Lindsay is fighting with two cuts and one eye.
ก็สาดแข้งกันตัวเนี่ย กรรมการนา เป็นเซิมๆจังไหนบุ
Good right hand from Chike. Rocks the head back of Yod.
ตาซ้ายนี่ก็ เกือบปิดนะครับเนี่ยเลือดก็
Stuck him good.
ไหลมาเป็นระยะระยะอันเดียว
A lot of heart out of this guy.
Very few expected Chike Lindsay to go the distance with Yodsanklai.
พวกนะ เห็นบ่เตะเขาหน้าท้อง
Will that come true? Or will Yod finish him?
ก็ไม่มี อะไรแล้วเอาต้อยใส่เขา ลำตัว
Can Chike Lindsay find a Hail Mary shot?
อยู่ ที่ว่าจะน็อกหรือ
He stunned Yodsanklai with that right hand.
ไม่น็อกนะครับ
Make no doubt about it.
อ้าว
He stuck him twice this round with it.
เอา
He hasn't remained a target, a stagnant target, and Yod hasn't been able to firmly plant the punches
ยังเป็นฝ่ายถอย อย่างนี้เขา เรียกว่าหมดสภาพ เอาเจอเข้าอีก แล้ว
like he did in the fourth round.
Exactly.
เพราะ ปกติมวยเป็นรองจะ
More movement.
บุกนะครับเนี่ยแต่นี่ถอย
Look at him cut an angle now.
ก็เรียกว่าพยุงสังขารให้หมดยกห้าแล้ว เอาตีไส้นะ
I bloodied up Chico Lindsay.
ยอดแสน ไกล ดูไม่มีอะไรแล้วพลังหมัดก็
Yeah.
เอาก็ชักจะต่อยไม่ไหวแล้ว
That left, Chico there with the right.
สึกเตะไส้ไหมเนาะเขา แขน
Showing a lot of heart, landing some good shots.
เอานะ
High right round. Time now the enemy for Chico Lindsay.
ยอดแสนไกล ก็เพลาๆ
He's got to find one big salvo. Could have been the left hook.
เอาเตะไส้เขาลำโต
Oh, geez,
ขวดนะ
we got splattered.
เอาศอกนี่
You got
ศอกเริ่มไม่ใช้แล้วนะครับเนาะ ก็ถือว่า เริ่มจะถ้อยที
Keep telling people it needs to be like a Gallagher concert at the Lion
ถ้อยอาศัยแล้ว เห็นว่าเตะ ใส่โอ้โห
<laughs> Fights.
บ่อาศัยแล้ว
We need Fist Queen.
ปานนั้น
Yeah.
กระเด็นตามแข้ง
Final 10 seconds.
เอากรรมการซ่องบักอีกแล้ว
Chico Lindsay, a tremendous, tremendous show of heart, giving Yodsanklai a true battle.
เอา หมดยกสุดท้ายโอ้โห
My word, standing ovation here at the Hard Rock.
เอา ก็ต้องบอกว่ายกสุดท้ายนี่ยอดแสนไกลก็เพลาๆลงนะ ครับนะ
Main event, we go to the scorecards.
ไม่มีการฟันศอก
Judge Patricia Morris Jarman scored it 48-47.
เว้ยตาตูบตาโปนแล้ว
Judges Glenn Trowbridge and John Baker scored this bout 49-46,
เอากระคงสิบ่มีปัญหาเนาะครับเนาะเอา
all for the winner by unanimous decision.
ผลการตัดสินก็ปรากฏ
And now he is the
ว่ายอดแสนไกล แพ้เทกันแล้ว
Lion Fight World Middleweight Champion,
ชนะวันเถาะ
Yodsanklai Fairtex.
นั่นน่ะเห็นบ่ยกมือแล้ว ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ